ไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งวันพรุ่งนี้หน่อยแล้ว โอ้โหค่อยยังชั่ว พี่น้องรู้ไหมว่าการมา ปาฐกถา วันอาทิตย์เดือนพฤษภาคมแบบนี้ผมกังวลใจมากแค่ไหน ก็กังวลว่าพี่น้อง จะไม่มาหรือมาสาย หรือลืมพิธาไปแล้วก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้ ที่เยอะ อ๋อผมก็รักคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วตอนนี้ที่เยอรมัน ตีสี่ ผมก็กงกงอยู่เล็กน้อยเจ็ตแลกอยู่เล็กน้อยแต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนมากันเยอะขนาดนี้พี่น้องจัดมาเต็มขนาดนี้ผมก็จัดเต็มเหมือนกันแน่นอนครับ สำหรับการปาฐกถาในครั้งนี้ผมขอ เริ่มต้นด้วยตอนจบนะครับว่าทำไมเราถึงต้องจัดงาน Policy Fest เพราะเราอยากเห็นการเมืองเป็นเรื่องสนุกครับ การที่เรามีนโยบายแล้วก็มี Festival อยู่ในคำเดียวกันเนี่ย Policy Fest มันคือการที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุกมันคือการที่ทำให้การเมืองเป็นเรื่องของคนทุกคน แล้วทำไมเราถึงต้องบอกว่ามีหก Big Bang ที่เป็นธีมของ Policy Fest ครั้งหนึ่งของพรรคก้าวไกล ก็เพราะว่าเราอยากจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่มีวาระเป็นของตนเอง พี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ผมเข้าใจว่าคงเป็นคอการเมือง แล้วก็คงจำได้ว่าตอนที่ผมอภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองในสภา ต่อหน้าครม.ต่อหน้ารัฐบาลว่าผมฟังพวกเขาชี้แจงมา สองสาม วันผมยังฟังไม่ออกเลยว่าวาระของพวกเขาคืออะไรในการเข้ามาเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน วันนี้จึงเป็นวันที่พิสูจน์ครับว่าพรรคก้าวไกลไม่เหมือนพรรคอื่นและเรามีโปรเจกต์ทางการเมืองเรามีวาระทางการเมืองหกอย่างด้วยกัน หกอย่างนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้เป็นระเบิดเวลาของประเทศครับ แต่ถ้าพวกเราตั้งใจทำงานตั้งใจสร้างนโยบายทำการเมืองให้เป็นเรื่องสนุกตามบูธต่างๆผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถเปลี่ยนระเบิดเวลาหกลูกนี้ ให้กลายเป็นศักยภาพของประเทศไทย ไปในทางเดียวกัน วันนี้ที่เรามารวมตัวกันอยู่เดือนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมของประเทศไทย ก็คงจะมีความรู้สึกที่มันปนเปกันไป บางปีบางช่วงของประวัติศาสตร์ประเทศไทย พฤษภาคมคือพฤษภาคมแห่งความกลัว บางปีพฤษภาคมก็เป็นเดือนพฤษภาแห่งความหวัง สำหรับพฤษภาแห่งความกลัว ไม่ว่าจะเป็นพฤษภาธมิฬไม่ว่าจะเป็นพฤษภาเลือดไม่ว่าจะเป็นพฤษภาอัปยศ ปีสามห้าพฤษภาธมิฬปีห้าสามพฤษภาเลือด ปีห้าเจ็ดพฤษภาอัปยศ เราเห็นครับเมื่อพฤษภาธมิฬในช่วงเวลาไม่ห่างจากนี้มากเมื่อย้อนหลังกลับไปหลายปีก็มีผู้เสียชีวิตเป็นหลักสิบหลักร้อยมีผู้สูญหายที่ยังหาตัวไม่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มี แล้วก็มีคนบาดเจ็บเป็นพัน ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเมื่อปีสามห้าปีห้าสามวันนี้พอดีครับสิบเก้าพฤษภาคมที่มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินักข่าวคนเยอรมันคนอิตาลี พยาบาล ที่ถูกปราบล้อมถูกกระชับพื้นที่ตอนนี้หัวหน้าพรรคชัยธวัฒน์ตุลาธนอยู่ที่วัดปทุมณเวลานี้โดยเฉพาะ เพื่อที่จะไปเข้าร่วม ในการที่ ระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันนี้สิบเก้าพฤษภาคมสองห้าห้าสามที่ราชประสงค์ ยังไม่ลืม อีก สองสาม วันถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าห้าเจ็ดก็คือพฤษภาอัปยศพฤษภาแห่งความกลัวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะคสช.เข้ายึดอำนาจประเทศไทย ช่วงพฤษภาครับเดือนหน้าร้อนเดือนที่ มีแต่ความน่ากลัวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่เคยผ่านมา แต่ยังไงก็ตาม พฤษภาก็ไม่ได้มีแต่พฤษภาแห่งความกลัว พฤษภาแห่งความหวังก็มีกับเขาเหมือนกัน ช่วงเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่สิบสี่ล้านหัวใจทั่วประเทศไทยรวมกันเป็นหัวใจหนึ่งเดียวที่เราอยากจะเห็นการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยและทั่วโลกออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเข้าคูหาด้วยความหวังไม่ว่าท่านจะชอบพรรคก้าวไกลหรือไม่ชอบพรรคก้าวไกลไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคก้าวไกลหรือไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลทุกคนต้องยอมรับว่าทศวรรษที่สูญหายตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจมาจนถึงการเลือกตั้งนี่คือการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่มีประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุดที่บริสุทธิ์ยุติธรรมมากที่สุด ไม่ใช่เป็นเพราะผมชนะเลือกตั้ง ไม่ใช่เพราะพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งแต่มันคือพฤษภาแห่งความหวังที่พี่น้องประชาชนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าคุณจะรวยดีมีจนไม่ว่าคุณจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไม่ว่าคุณจะมีแนวคิดแบบอนุรักษ์นิยมหรือแนวคิดแบบก้าวหน้าทุกคนเข้าคูหา และไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่เป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดของพรรคก้าวไกลก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลชนะอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและไม่มีการซื้อเสียงเลยแม้แต่บาทเดียวครับพี่น้องครับ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่กับประชาชน สามสิบ กว่าล้านคนไม่ใช่เฉพาะคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเราบอกว่าประชาธิปไตยคือความหวัง คือการเข้าคูหาเลือกตั้งและสามารถที่จะสามารถสร้างรัฐบาลขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ อันนั้นคือ สิบสี่ พฤษภาต่อมาอีกหนึ่งอาทิตย์วันนี้ประมาณวันที่ สิบเก้า น่าจะเป็นช่วงที่เราประกาศแล้วว่าเราจัดตั้งรัฐบาล form coalition ได้ สามร้อยสิบสอง เสียงจาก ห้าร้อย เสียงถือว่าเป็นรัฐบาลที่มีศักยภาพในช่วงเวลานั้นเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา แต่นั่นก็คือเรื่องในอดีตครับ ผมแค่ยกตัวอย่างว่าเดือนพฤษภาสำหรับประเทศไทยเป็นเดือนที่มันมีความรู้สึกผสมปนเปตลอดเวลาจะร้อนก็ไม่ร้อนจะฝนก็ไม่ฝนเดือนที่ห้ามาแล้ว ไอ้ที่เราเคยคิดไว้ตอนวันปีใหม่ที่มันเป็นความตั้งใจตอนปีใหม่นี่ก็ผ่านมาเดือนที่ห้าก็ยังทำอะไรไม่ได้สักทีหนึ่ง รวมถึงเป็นเดือนของประวัติศาสตร์ประเทศไทยของสังคมไทยที่เต็มไปด้วยความหวานขมมีทั้งความขมขื่นมีทั้งความโหดร้ายมีทั้งความกลัวแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเดือนพฤษภาของบางปีที่มันเป็นเดือนแห่งความหวังของคนไทยทุกคนเช่นเดียวกัน จนมาถึงวันนี้ครับ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับกลายเป็นพฤษภา แห่งความกลัว เป็นพฤษภาแห่งความเศร้าโศกอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณเนติพรหรือคุณบุ้ง นักต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมเพื่อนิติรัฐนิติธรรมอดอาหารประท้วงเพื่อสิทธิในการประกันตัวสิทธิในการเข้าถึงทนายการสันนิษฐานว่าความบริสุทธิ์ไว้ก่อนไม่ไม่ว่าจะเห็นต่างทางการเมืองอย่างใดและพยายามอยากจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะตัวของเขาเองแต่เพราะทุกคนในประเทศไทยไม่คนที่มีควรที่จะต้องติดคุกเพราะความเห็นทางการเมืองไม่ตรงกับอำนาจรัฐต้องการให้เกิดขึ้น